พูดแบบสิ่งที่ไม่ดีกับเขา เขาอาจจะไม่อยากให้เอมิลี่ออกซีรีส์นี้
BBC พยายามทำให้บ้านเราดูในแง่ร้ายจริงๆ แต่มันไม่สะท้อนความจริงเลยครับ ผมไม่เห็นด้วยสักนิดหน่อย กับการปิดเบือนแบบนี้เลยครับ น่าอับอาย BBC
กลายเป็นประเด็นอีกครั้งค่ะสำหรับรายการช่องดังจาก BBC เจ้าเก่าที่ไม่รู้โกรธแค้นไทยมาแต่ชาติไหน พอมีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับประเทศไทยเจ้านี้เขาจะทำข่าวสดข่าวไวทุกครั้ง ไม่เคยแคร์คนไทยทัวร์ไทยแต่อย่างใด ล่าสุดถึงขั้นต่างชาติออกมาด่าแทนคนไทยแล้วค่ะ กับสารคดี Thailand The Dark Side of Paradise เป็นสารคดีจากช่อง BBC Three สารคดีเรื่องนี้ถูกนำเสนอโดยซาร่าแมคเดอร์มอตซึ่งสืบพบภายหลังว่าเธอไม่ใช่นักข่าวหรือคนทำสารคดีมืออาชีพแต่อย่างใด เป็นเพียงอดีตผู้เข้าร่วมรายการ Love Island รายการเรียลิตี้ฟิลหาคู่ แต่ BBC กลับนำเสนอให้เธอเป็นเหมือนกับนักข่าวมากๆ โดยในกระทู้ชื่อดังอย่าง Reddit ก็มีการโพสต์เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวด้วยเช่นกัน โดยระบุว่าล่าสุดเอมิลี่ ซาร่า แมคเดอร์มอตถูกตราหน้าว่าเป็นนางโง่ หลังจากที่สารคดีเรื่องประเทศไทยของ BBC ได้เผยแพร่ออกไปแล้วถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ซึ่งคอมเมนต์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นเอกฉันท์เลยล่ะค่ะ คือสารคดีอังกฤษพูดอะไรไม่ดูสภาพประเทศตัวเอง กลายเป็นไม่ต้องรอรถทัวร์ไทยค่ะ เพราะฝรั่งด่านำคนไทยก่อนแล้ว บอกด้านมืด การค้าบริการที่ตำรวจหาไม่เคยเจอ แบบนี้ที่ไทยเขามีที่ ยู เค ไม่มีเลยมั้ง ธุรกิจค้าบริการ ธุรกิจกลางคืนในเมืองใหญ่ มันมีทั้งนั้นเท่ากับ ใช่ มันไม่ใช่เรื่องที่ควรภูมิใจ แต่ในเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว มันอยู่และมันไม่เคยหายไป มันก็อยู่คู่ดีมานของนักท่องเที่ยวต่อไปเรื่อยๆแหละ ซึ่งในเนื้อหามันมีจังหวะที่ถ่ายให้เห็นครอบครัวเที่ยวชายหาด แล้วพูดเป็นทำนองว่าพาเด็กมาได้ไง มันเป็นสถานที่ด้านมืดแบบนี้ คอมเมนต์เท่ากับเอาตัวเองไปอยู่ในที่แบบไหน มันก็จะเจอแบบนั้น เอาจริงพัทยาเอ่ย กรุงเทพเอ่ย ให้ภูเก็ตอีกที่ มันมีสถานที่มีโซนเอาไว้เสิร์ฟคนทุกกลุ่ม ทำไมจะเอาลูกหลานไปพัทยาไม่ได้ ในเมื่อมันมีโรงแรมดีๆ มีหาด มีกิจกรรมดีๆสำหรับครอบครัวอยู่เยอะแยะ นอกจากนี้ในโซเชียลประเทศไทยอย่างเพจ ตามติดชีวิตแม่บ้านแขก ยังชี้เป้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมโดยระบุว่าชายชุดดำที่เป็นยูทูบเบอร์ที่อยู่ในคลิป ออกมาเล่าหรือแก้ตัวก็ไม่รู้ อันนี้ไม่ฟันธง บอกว่าตัวเองถูกตัดต่อเสียง แล้ว the fake สุด เพราะมีตอนหนึ่งที่จั่วหัวว่าเราเกือบโดนจับ ตำรวจมาให้พวกเราออกจากพื้นที่ คงจะทำเป็นว่าเพราะไปแฉด้านมืด บอกเจ้าของบาร์มาสั่งให้ออกจากพื้นที่ แต่แม็กบอกความจริงคือ โปรดิวเซอร์บอกให้เดินออกจากพื้นที่เพื่อไปถ่ายทำซีนที่มีเงิน และเชื่อว่าที่อ้างว่าเกือบโดนจับก็จะสตอทั้งหมดด้วย พร้อมบอกว่าทีมงานหลอกฮีเยอะมาก หลอกถามไปทั้งหมดอะค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ยูทูบเบอร์และเหล่าอินฟลูที่เป็นบรรดาฝรั่งรักเมืองไทยก็ไม่นิ่งนอนใจค่ะ ออกมาฟาด BBC และชี้แจงความจริงให้โลกได้รู้ รวมถึงบางรายมีการแฉ BBC ด้วย ยกตัวอย่างเช่น เอมิลี่ ศรีชลา ถือได้ว่าเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับเหตุการณ์นี้ที่สุด เพราะเธอถูก BBC ทาบทามมาก่อนที่จะมีสารคดี คนไทยมักจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอเป็นอย่างดี เธอคนนี้เป็นชาวอังกฤษแท้ๆค่ะ บ้านเกิดอยู่ที่ลอนดอน ซึ่งรักเมืองไทย พูดภาษาและวัฒนธรรมไทย เอมิลี่ออกมาเล่าเป็นภาษาไทย แต่มีซับเป็นภาษาอังกฤษว่า เธอเคยได้รับการติดต่อจาก BBC ขอข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทย โดยระบุว่า อยากสัมภาษณ์คนอังกฤษ เอมิลี่ก็ยินดีมากตอบรับไป ซึ่งเธอก็โชว์จดหมายให้ดูนะคะ เอมิลี่ก็เล่าให้ฟังว่า อยู่เมืองไทยใช้ชีวิตเหมือนเป็นคนไทยเลย ไม่ต้องบอกก็น่าจะเดาได้ค่ะว่าเอมิลี่พูดโปรโมทไทยแลนด์อย่างเต็มที่ แต่เหมือนจะไม่โดนใจ BBC ค่ะ เพราะเอมิลี่ไม่มีข้อมูลแย่ๆของเมืองไทยในสายตาเธอเลย
พูดแบบสิ่งที่ไม่ดีกับเขาเขาอาจจะไม่อยากให้เอมิลี่ออกซีรีส์นี้
BBC เลยได้รู้ตัวว่าถามผิดคน สุดท้ายเอมิลี่ไม่ถูกเลือกให้อยู่ในสารคดีชิ้นนี้แม้แต่น้อยค่ะ โดยเอมิลี่บอกว่าเธอเป็น content creator และทุกคลิปตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่เคยพูดถึงสิ่งที่ไม่ดีเกี่ยวกับประเทศไทยเลย เอามาแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ คลิปนี้ของเอมิลี่มีคนเข้าไปดูจนกลายเป็นไวรัลไปแล้วค่ะ หนึ่งวัน สองจุดสี่ ล้านวิว โดยเอมิลี่บอกว่า เธออยากจะขอโทษแทนจริงๆ และรู้สึกช็อก พอรู้สึกว่าเป็นช่องดังของอังกฤษ แต่ทำให้ประเทศไทยดูไม่ดีในสายตาชาวโลก และนี่ก็ไม่ใช่เรื่องจริง จริงๆยังมีอีกหลายคนนะคะที่ออกมาพูดเรื่องนี้ ทั้งอินฟูที่อยู่เมืองไทยเองหรือแม้แต่ชาวต่างชาติที่เคยมาเที่ยวไทยแล้วทำคอนเทนต์เกี่ยวกับประเทศไทย ซึ่งบางคนก็ถึงขั้นตั้งคำถามว่า ทำไม BBC ทำแบบนี้กับไทย ถ้าพูดเป็นสำนวนไทยก็คือ เอ็งมีปัญหาอะไรกับไทยมากปะ BBC นอกจากนั้นหลายคนก็บอกว่าการกระทำของ BBC นั้นน่าอับอายจริงๆค่ะ
BBC พยายามทำให้บ้านเราดูในแง่ร้ายจริงๆ แต่มันไม่สะท้อนความจริงเลยครับ ผมไม่เห็นด้วยสักนิดหน่อยกับการปิดเบือนแบบนี้เลยครับ น่าอับอาย BBC